แพนเค้กประกาศข่าวดีค่ะ เป็นคู่รักที่เรียกได้ว่าคบหากันมานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ แพนเค้กและสารวัตรหมีค่ะ ที่ปลายปีที่แล้วฉลองรักครบรอบ 10 ปี มีข่าวดีแว่วมาตลอดแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องแต่งงาน ล่าสุดในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 แพนเค้กโพสต์ภาพตุ๊กตาหมี 2 ตัวสวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว พร้อมกับแคปชั่นว่าเรื่องราวดีๆของแพนหมี ในขณะที่พี่หมีก็ได้โพสต์ภาพเหมือนกันนะคะ เป็นที่แน่นอนแล้วค่ะว่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยต่างเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมายสำหรับวันแต่งจะเกิดขึ้นวันที่เท่าไรทางทีมงานจะออกมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีทั้งกับแพนเค้กและสารวัตรหมีด้วยค่ะ